แต่ก็ดีหน่อยที่ว่าไอ้นโย,ยบายของรปตนโย,ยบายของไอ้รัฐบาลเพื่อไทยเขาตรงกันก็อย,อยากให้เป็นรถแอร์ให้หมดเปิอแถ้าตั้งคอรมอชุดใหม่ที่เสร็จงานอาจจะเร็วขึ้นก็ได้แต่ตอนนี้ไม่มีคอมพิเต <laughs> มวลรถด้วยค่ะข้ามรถสอบเทียบจายบ้านต ครามุในสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโตก็มีน